ผมภาวนา คาถาเงินล้านของหลวงพ่อปานผิดไหมครับ ถ้าจะให้ดีนะเอาเป็นคาถาอื่น ที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิเลสนะจะดีกว่านะอย่างเราท่องคาถาเงินล้านก็เพราะว่า เราหวังนะเราหวังที่มันจะได้เงินล้านใช่ไหม <coughs> แต่ถ้าเป็นคาถาอื่นเนี่ยมันจะ <coughs> มันจะไม่ไม่มีไม่มีความโลภไม่มีความอยากเข้าไปด้วยนะ ก็ท่องคาถาอื่นจะดีกว่าหรือว่าสวดมนต์เอาจะดีกว่านะ คือผมก็ไม่รู้ว่าคาถาเงินแสนเงินล้านเนี่ยเอามาจากไหนกันนะมัน มันมันไม่มีผลนะมันไม่มีผลนะไม่รู้ว่าเขาทำมาทำไมเหมือนกัน คือถ้าถ้ามันทำได้จริงนะผมไม่ทำการทำงานแล้วนะผมนั่งท่องแต่คาถาเงินล้านยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> คือแบบ เอาอย่างนั้นเลยนะถ้ามันจะได้จริงๆอ่ะ คือไม่ต้องทำงานเนี่ยนั่งสวดอย่างเดียว ก็มันเป็นไปไม่ได้นะการที่เราจะได้เงินหรือเสียเงินครับมันขึ้นกับบุญวาสนาและกรรมของเรานะ ไม่เกี่ยวกับการท่องคาถานะไม่เกี่ยวกัน นั่งๆไปแล้วน้ำลายชอบ ออกผมต้องอมไว้ตลอดเลย ก็มันเป็นสภาวะนะ <coughs> น้ำลายฟูมันเป็นสภาวะนะ ถ้าสูตรของผมนะสูตรของผมก็นั่งสมาธิตรงๆนะครับแล้วก็เงยหน้าขึ้นนิดหน่อยนะ แล้วก็เอาลิ้นเนี่ย เอาลิ้นแตะแตะตรงที่เพดานนะแล้วเอาลมเอาลมข้างในปากออกให้หมดนะ แล้วก็เอาเอาลิ้นเนี่ยกดกดเพดาน กับปากข้างล่างไว้ไม่ให้มันมีอากาศ กดเอาไว้ แล้วเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแล้วน้ำลายมันจะไหลลงไปที่คอเองนะโดยโดยที่เราไม่ต้องกลืนนะ ก็ไปลองทำดูนะครับเทคนิคนี้ผมก็ ผมก็ลองมามาหลายอันแล้วนะ จนจนจับเทคนิคตัวนี้ได้นะคือรำคาญเหมือนกันนะเดี๋ยวน้ำลายก็มาเดี๋ยวก็ต้องกลืนแล้วแล้วสมาธิมันมันจะเด้งออกไงพอพอเข้าสมาธิลึกแล้วเงี้ยพอพอมันมันมีน้ำลายขึ้นมาแล้วมันต้องกลืนเนี่ย มันก็จะ สมาธิมันก็จะถอนออกมานะถอนออกมา ก็ให้ ทำอย่างที่ผมบอกนะ <coughs> กดลิ้นไว้นะไม่ให้มีอากาศภายในปาก แล้วก็เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเดี๋ยวน้ำลายมันจะลงไปเองแล้วท่านจะนิ่งขึ้นนะนั่งได้นานขึ้นน้ำลายจะไม่ฟูออกมา นั่งสี่ชั่วโมงนั่งหลัง พิงฝานับไหมครับ ก็เมื่อวานนะที่ผมเอ่อวันก่อนที่ผมบอกว่าให้นั่งสมาธิให้ถึงสี่ชั่วโมงนะ <coughs> จะนั่งแบบไหนก็ได้นะจะนั่งพิงฝานั่งเก้าอี้ก็ได้นะ แต่แบบเอาให้ถึงสี่ชั่วโมงนะแบบ นั่งนั่งแล้วห้ามห้ามกระดุกกระดิกนะแล้วก็ อ่าห้ามลืมตา <laughs> ก็ให้ให้อยู่ ให้อยู่ในภวังค์สมาธิให้ถึงสี่ชั่วโมงนะ ก็ <coughs> มันเป็นบททดสอบของผมนั่นแหละถ้านั่งถึงก็ค่อยว่ากัน เห็นขากายปวด แต่จิตที่เห็นมันอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ ก็ใช่นะใช่นะ จิตมันจะ <coughs> มันจะอยู่ข้างบนนะเวลาเราเห็นภาพความคิดเห็นโน่นเห็นนั่นเห็นนี่เวลาเข้าภวังค์อะไรแบบนี้มันก็จะอยู่ประมาณนี้หมดเลยนะมันจะอยู่ช่วงช่วงหัวกับช่วงตัวเนี่ยแค่นี้เลยนะ <coughs> บางทีความคิดมันก็จะอยู่สูงกว่าเราหน่อยหนึ่งเนี่ยภาพความคิดมันจะขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยแล้วแต่มันจะเกิดนะ ก็ถูกนะสังสังเกตได้ถูกต้องนะครับ อสุรกายน่ากลัว น่ากลัวไหมเหรอ ก็น่ากลัวอยู่นะ <laughs> เขาก็เป็นรูปร่างเหมือนสัตว์ประหลาดนะ ก็มีหลายแบบนะครับมีหลายแบบ <coughs> ก็ที่เราเห็นตามตามในหนังบางตัวก็มีจริงนะ อยู่อยู่ในภพภูมิอสุรกายนะ <coughs> พูดเลยดีไหมเนี่ย เอ่อผมจะพูดเรื่องอ่าการจินตนาการของคนเรานะ คือสมองของคนเราเนี่ยเปรียบเหมือนอ่า จักรวาลนะเปรียบเหมือนจักรวาลนะที่ที่เราเคยเห็นทฤษฎีของสมองใช่ไหมว่าเปรียบเปรียบเหมือนจักรวาลสมองของเราเนี่ย ตอนที่เราจินตนาการอะไรขึ้นมาเนี่ยครับมันก็จะไปดึงภาพจากมิติอื่นจากจักรวาลอื่น มาเป็นความรู้ให้เรานะมาเป็นความรู้ให้เราเป็นการจินตนาการคือการจินตนาการของเราเนี่ยมัน มันไม่ได้มันไม่ได้แบบสร้างขึ้นมาจากใจเราเท่านั้นนะมันก็ดึงมาดึงมาอย่างพวกในหนังอย่างเงี้ย ในหนังหลายๆเรื่องที่เป็นอ่า หนังแบบ เกี่ยวกับ จักรวาลโน่นนั่นนี่อย่างเงี้ยนะมันก็มีเค้าโครงมาจากสถานที่จริงเหมือนกันนะครับ แต่มันก็จะมีผิดเพี้ยนไปบ้างนะ มันก็มีผิดเพี้ยนไปบ้างมันก็ไม่ไม่เหมือนในหนังร้อยเปอร์เซ็นต์ คือการที่เราเห็น <coughs> จินตนาการในหนังยานแบบต่างๆที่ที่สร้างมาจากในหนังเนี่ย ก็คือมัน มันก็มีอยู่จริงนะมีอยู่จริงในระดับหนึ่งนะแต่แต่ไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็พวกคนพวก อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะมีเหมือนกัน <coughs> ก็อย่างหนังเรื่องอวตารนะหนังเรื่องอวตารอ่า โลกของเขา <coughs> โลกของหนังเรื่องอวตารเนี่ยก็จะไปไปคล้ายกับ มิติ ไปคล้ายกับมิติอ่าของดาวเสาร์นะของดาวเสาร์ในในจักรวาลของเราเนี่ยแหละก็ระบบ อ่าระบบสิ่งแวดล้อม ที่ดาวเสาร์ก็จะคล้ายกับหนังเรื่องอวตารนะก็จะสวยแบบนั้นแหละ ก็หลายๆคน ก็แนะนำนะว่าถ้าเข้าฌานสี่ได้ก็ให้ไปเที่ยวดาวเสาร์ <laughs> ไปดูสาวนะเขาบอกว่าว่าสาวสวยเหมือนกันนะ ผมก็ไปดูมาละก็สรีระเขาก็ดีนะแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> สรีระของเขาแบบเขาดูร่างใหญ่ไปหน่อยนะดูดูร่างใหญ่ไปหน่อย ไม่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 ถูกใจผมเท่าไหร่ ผมก็ ชอบนางฟ้าบ้านเรามากกว่า <laughs> ไม่ชอบทางนู้นเท่าไหร่ ก็อย่างคนที่ <coughs> เออเขา เขาวาดอะวาดรูปในในวิหารน่ะวาดรูป พระพุทธเจ้าเอ่ย อ่า <coughs> สวรรค์นรกเอ่ยเทวดาเอ่ยเนี่ยคือเขาก็ไม่เคยเห็นไงคนที่วาดเขาก็ไม่เคยเห็นเขาก็ <coughs> ภาพพวกนี้มันก็โหลดเข้ามานะมันก็โหลดเข้ามาในหัวเขาเขาก็แค่วาดวาดตามที่เขาจินตนาการมา ประมาณนี้นะจินตนาการมา ก็มันมันก็จะแบบ ถ้าถ้าไปอยู่ไปไปทำที่โบสถ์วัดไหนเนี่ยคือก็จะมี <coughs> เอ่อเหล่าเทวดาที่ปกปักรักษาที่นั่นเขาก็จะจะมามา มาสร้างภาพจินตนาการให้ว่าวิมานมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะเขาก็จะวาดออกมา ตามที่เขาเห็นนะนะ ก็ประมาณเนี้ยนะประมาณเนี้ยนะ <coughs> หลายๆอย่างมันก็ มันก็เป็นแบบเนี้ย <laughs> การจินตนาการมันก็มาจาก สิ่งที่เราไม่เคยเจอดึงมาดึงข้อมูลมาจากที่ ประมาณนั้นนะนะ อันนี้เพิ่งเพิ่งเคยเล่านะ ยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้เลยใช่ไหม <laughs> เพิ่งเคยเล่านะเรื่องการจินตนาการ <coughs> การเบียดเบียนคนอื่นเป็นบาปไหมคะ มันก็เป็นนะมันก็เป็นนะ แต่บางครั้งมันก็เลี่ยงไม่ได้ครับเลี่ยงไม่ได้มันเป็นกรรมถ้ามันเป็นกรรมมันก็เลี่ยงไม่ได้นะ <coughs> แต่เราเราเบียดเบียนคนอื่นเนี่ย อ่าเบียดเบียนเพื่อ เพื่อให้คนอื่นได้ดีก็มีเหมือนกันนะก็มีเหมือนกันนะไปเบียดเบียนเขาแบบนิดหน่อยอย่างเงี้ย <coughs> แล้วเขาก็จะได้ดีในวันข้างหน้า ก็ก็มีเหมือนกันนะแต่ถ้าเราแบบไปเอาของเขาต้องการของเขาไปเบียดเบียนให้เขาลำบากเนี่ยก็เป็นบาปนะเป็นบาปนะอย่าไปทำนะ <coughs> ทำไมหลายๆอาจารย์บอกว่าผีไม่มีจริงครับ คำ <coughs> หลวงตาสิงห์ทรัพย์บอกว่าอะไรนะ ผีเนี่ยมันมันมาจากคำว่าพีรู แปลว่าสิ่งที่น่ากลัวใช่ไหมก็คือผีมันไม่มีภพภูมิอ่ะ มันไม่มีภพภูมิของผีอ่ะอย่างที่เราเห็นอ่ะก็จากสวรรค์ชั้นหนึ่งขึ้นไปก็เป็นเทวดาหมดใช่ไหม แล้วก็โลกมนุษย์อ่ะถ้าต่ำกว่าโลกมนุษย์ก็จะเป็น เอ่อเปรตอสุรกาย เดรัจฉานใช่ไหมแล้วต่ำกว่านั้นก็จะเป็นยมโลกแล้วก็ลงนรกไป ก็ไม่มีของภพภูมิของผีไง แต่คำว่าผีเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะความกลัวของคนนะนะ อย่างเราไปบ้านร้างเนี่ยไปไปบ้านร้างเนี่ยแล้วก็แบบมีมีอะไรวิ่งผ่านแวบไปแวบมาเราก็แบบ เอ้ยผีหลอกผีหลอกอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าแบบ เราเกิดความกลัวขึ้นไงเราก็ ไปบอกว่าเป็นผีอ่ะบางทีก็จะเป็น ภพภูมิเจ้าที่ก็ได้เงี้ยเป็นเทวดาที่อยู่ที่นั่นก็ได้ หรือว่าเป็นสัมภเวสีที่อยู่ที่นั่นก็ได้นะก็คือแบบ คำว่าผีมันก็คือ ความกลัวของคนเนี่ยที่ที่มองไม่เห็น ที่มองไม่เห็นแล้วก็เวลาอะไรมาทำก็ก็จะบอกว่าเขาหลอก ก็จะบอกว่าเขาเป็นผีอะไรประมาณนี้ <coughs> ก็ประมาณนี้นะผีภพภูมิผีไม่มีนะครับผีเกิดจากความกลัวของคนนะ นั่งสี่ชั่วโมงตั้งเวลาปลุกไหมคะ ไม่ตั้งนะไม่ตั้งนะไม่ต้องตั้งนะครับ ก็นั่งไปเรื่อยนะก่อน ก่อนเรานั่งสมาธิเนี่ยก็ดูนาฬิกาก่อนนะดูนาฬิกาก่อนแล้วก็นั่งไป ถ้าเดี๋ยวเรามาปลุกนาฬิกามันก็จะพะวง มันก็จะพะวงไงแบบ เมื่อไหร่จะดังอะไรประมาณนี้ <laughs> จิตมันจะไปจับจ้องกับกับนาฬิกานะ มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะคือถ้านั่งสมาธิถึงสี่ชั่วโมงเนี่ยมันได้อะไรหลายอย่างเยอะมากนะได้ได้เยอะมากเลย ลมหายใจแล้วเห็นแสงจะทำอะไรต่อครับ ถ้าเป็นสายของผมนะให้ทิ้งลมนะทิ้งลมแล้วก็ไปจับที่แสงอย่างเดียวเลย ไปจับที่แสงแล้วก็ดูแสงมันเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆนะ ก็ <coughs> ท่านจะไม่เห็นลมนะท่านจะไม่เห็นลมไม่เห็นร่างกาย <coughs> ก็ดูแสงตรงหน้าอย่างเดียวนะ ก็คือถ้าท่านกำลังถ้าท่านอยู่ในภวังค์ที่เห็นแต่แสงเนี่ยท่านจะลืมร่างกายเลยเวลาร่างกายปวดเจ็บปวดอะไรท่านก็ไม่รู้เลยมันก็เป็นเป็นการข้ามเวทนาอย่างนึง เป็นวิธีการข้ามเวทนาอย่างหนึ่งนะถ้าเราดูลมหรือว่าดูร่างกายเนี่ยเวลาเวลาร่างกายมันมันเจ็บไงมันปวดขาเราก็จะไปดูที่ขาไงเราก็จะไม่ดูกรรมฐานไม่ดูลมหายใจละสุดท้ายก็จะไปดูที่ขาก็คือแพ้แล้วนะแพ้แล้ว ก็ตอนนั่งสมาธินะอย่าไปดูร่างกายนะให้ดูลมกับดูข้างหน้าอย่างเดียวมันจะไวนะมันจะเข้าสมาธิได้ไวและลึกมากนะ <coughs> บนดาวอังคารเคยมีอารยธรรมไหมครับ ดาวอังคารมีอารยธรรมไหมครับเหรอ <coughs> ถ้าเป็นมิติของเราเนี่ย ที่ผมดูมาเนี่ยไม่เคยมีนะมันก็เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่แรกนะตั้งแต่ตั้งแต่กำเนิดบิ๊กแบงระบบสุริยะจักรวาลบ้านเรานะในในจักรวาลในกาแล็กซี่ของเรานะ ดาวอังคารไม่เคยมีชั้นบรรยากาศนะสำหรับมุมมองของผมนะ ไม่เคยมีนะ แต่ถ้าต่างมิติกันเนี่ยก็มีเมืองนะ ก็มีเมืองมนุษย์เหมือนของเราเนี่ยแหละเหมือนของเราเนี่ยเลยนะ ก็อย่างอย่างอย่างเราไปมองนะใช้กล้องดาวเทียมไปมองอย่างเงี้ยบอกเอออาจารย์หงบอกว่ามีเมืองอย่างเงี้ย ก็ไม่เห็นมีเลยมีแต่ มีแต่ทะเลทรายมีแต่พื้นดินไม่มีชั้นบรรยากาศก็มันอยู่คนละมิติไงมันจะไปเห็นได้ไง แต่ถ้าเขาเนี่ยของเขาเนี่ยอย่างเขาอยู่ดาวอังคารเขาก็มองมาที่โลกอะโลกของเราก็ไม่มีชั้นบรรยากาศเหมือนกัน มันอยู่คนละมิติกันนะ <coughs> อย่างดาวอังคารดาวศุกร์ดาวเสาร์ แล้วก็โลกนะสี่ดวงเนี่ยมีชั้นบรรยากาศนะแต่อยู่ต่างมิติกัน ต้องนั่งสมาธิเข้าฌานสี่ ถึงจะไปดูมิติเขาได้นะ ก็รูปร่างของมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ดาวอังคารเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสรีระเขาไม่สวยเท่าไหร่ <coughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไงเพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นนะ ที่ <coughs> ที่แบบ ที่พอรู้ก็จะเป็นผอมนะ <coughs> ผอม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 สูงสูง <coughs> ก็จะค่อนข้างจะเหมือนเหมือนในหนังอะนะหัวโตๆอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะ ดาวอังคารก็จะลักษณะประมาณนั้น <coughs> ก็จบแล้วครับคำถามจาก จากรอบที่แล้วจากวันก่อนนะนะหมดละ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่มาดูไลฟ์กันในวันนี้นะ <coughs> นี่วันนี้ช่อง F คนดูน้อยจังเลย <laughs> ทุกทีช่อง F ต้องต้องเยอะนะต้องเยอะนะ เออรอบที่แล้วอ่ะรอบที่แล้วที่ผมไลฟ์คราวที่แล้วผมเผลอเผลอพูดช่องช่อง F เป็นชื่อเต็มอะนะคือแบบ <laughs> TikTok บล็อกเลยนะคือแบบโอ้โหแค่พูดชื่อครั้งเดียวในไลฟ์เนี่ยแล้วก็แบบโอ้มันมันแบบปิดการมองเห็นเลย <laughs> คลิปไม่เด้งอะนะเออ ก็พูดไม่ได้นะคือพูดในไลฟ์เสร็จปุ๊บแล้วผมก็อัพอัพคลิปลงอีกทีหนึ่งก็มีก็มีคำว่าเพจ F ลงไปเต็มๆอะนะ <laughs> ก็บล็อกผมสองวันนะ น่าจะสองวันแหละเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้มันจะเปิดการมองเห็นหรือยัง สวัสดีครับอาจารย์สบายดีนะครับก็เลือแต่ไอนะ <coughs> ไม่หายสักทีเนี่ยหรือว่าต้องรอครบร้อยวันอีกแล้วเนี่ยถึงจะหาย เนสซีมีจริงไหมคะเห็นครูบาอาจารย์เล่าว่ามีอยู่ใต้ภูเขาเป็นร้อยตัว ก็มีนะมีอยู่นะ โอ้มันมันไม่ใช่มีแค่เนสซีนะมีหลายอย่าง <laughs> มีหลายอย่างที่ ที่มนุษย์เรายังสำรวจไม่ได้นะอย่างใต้ทะเลลึกอย่างเงี้ย <coughs> ทั้งโลกนะเราสำรวจไปแค่กี่เปอร์เซ็นต์เองที่เขา ที่เขาพูดกันสามเปอร์เซ็นต์เองไหม <laughs> สามเปอร์เซ็นต์เอง สำรวจทั้งโลกนะ มหาสมุทรตั้งกว้างใหญ่ไพศาลสำรวจได้แค่สามเปอร์เซ็นต์ <coughs> ก็มีเยอะนะมีเยอะนะ ยิ่งภูเขาน้ำแข็งละลายเงี้ยเขาก็ จะออกมานะจะออกมาก็มีหลายๆอย่างที่จำศีลอยู่ อยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งนะ ก็ ถึงเวลาก็ก็ออกมาเนี่ย เล่าหน่อยค่ะชอบตัดลึกลับ <laughs> ไม่ค่อยรู้นะผมไม่ค่อยรู้แต่ถ้าถามมาถามมาแล้วแล้วญาณมันทำงานนะผมก็ตอบให้ได้แต่ถ้าแบบ มันไม่ขึ้นอะไรเลยก็บอกไม่รู้นะก็ก็บอกตรงๆนั่นแหละ แต่ถ้าจะให้ไปพิสูจน์เรื่องเนี้ยมาพิสูจน์เรื่องเนี้ย มันก็พิสูจน์ไม่ได้นะเพราะว่าแบบ <coughs> วิทยาศาสตร์มันยังมันยังไปไม่ถึงอ่ะก็เล่าเป็นนิทานไว้ก่อน เล่าเป็นนิทานเอาไว้ก่อนก็เหมือน <coughs> หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าอ่ะ ไปดูดาวนั้นดาวนี้ดาวนั้นดาวนี้อย่างเงี้ย ท่านก็บอกมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วว่า ว่าดาวอังคารมีน้ำนะ ตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อใช่ไหมแล้วเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปเจอกันเนี่ยเพิ่งไปค้นพบไม่นานว่าดาวอังคารมีน้ำนะเป็นแบบ เป็นน้ำแข็งเป็นข้างแข็งอยู่อยู่ข้างในนะอยู่ข้างล่าง <coughs> คือน้ำแข็ง ก็ประมาณนี้นะ ถ้าถ้าอยากอยากเห็นเองก็นั่งสมาธิจนถึงฌานสี่ <coughs> แล้วก็ไปดูนะ <coughs> ไปดูว่าโลกเรามีอะไรบ้าง <coughs> แต่ถ้าถ้าเข้าสู่สายโลกุตระเต็มขั้นน่ะ ก็จะไม่ไปดูนะ <laughs> ไม่รู้จะไปดูทำไมนะ <coughs> คือตอนที่สำเร็จฌานสี่ใหม่ๆใครก็อยากไปดูนะ แต่พอไปดูไปเห็นแล้วมันก็ มันก็แค่นั้นนะมันก็แบบ ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนะเป็นเรื่องธรรมดานะ ต้องตายในฌานจึงจะเกิดเป็นพรหม หรือแค่สำเร็จฌานพอ ตายไปจะเกิดเป็นพรหมเหรอครับ ก็ทั้งสองอย่างนะ ถ้าสำเร็จฌานก็ <coughs> ก็ก็เกิดเป็นพรหมได้นะแต่ต้องมีคุณงามความดีนะ ต้องต้องเป็นคนที่ทำดีนะถ้าทำชั่วก็เหมือนพระเทวทัตไงมีฌานแล้วก็อภิญญาห้าตกนรกอะนะ ก็ไม่เกี่ยวนะ อยู่ที่การทำดีการบำเพ็ญภาวนานะครับ ถ้าสำเร็จถึงฌานสี่นะมันก็จะสามารถทิ้งร่างกาย ไปได้เลยนะทิ้งร่างกายแล้วก็ไปเกิดเป็นพรหมได้นะ ก็มีมีหลายสาเหตุนะหลายสาเหตุหลายปัจจัยที่ ที่ทำได้ <coughs> ถ้าหมดอายุไขก็ <coughs> จากโลกนี้ไปแบบปกติก็ไปเกิดเป็นพรหมได้เหมือนกันถ้าสำเร็จฌานนะ สวัสดีครับอาจารย์จากมาเลเซียเจ้าเดิมนะเจ้าเดิม ก็คนที่มาดูผมบ่อยๆ ก็มีแต่คนเดิมๆ <laughs> ยังยังไม่มี ยังไม่มี เอฟ ซี ใหม่เกิดขึ้นเท่าไหร่นะ ก็ที่ที่มาดูกับผมก็ติดตามผมมานานแล้วล่ะ แต่ละคนก็ <coughs> ก็ติดตามมา สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอยู่ได้ <coughs> อยู่ในทะเลได้หรือเปล่าครับอาจารย์ <coughs> มันก็ไม่ ถามว่าภูมิปัญญา ไหมมันก็ไม่ไม่ภูมิปัญญาเท่าไหร่นะ ถามถามว่ามันมันเท่าคนคนที่เราอยู่บนบนบนพื้นโลกเนี่ยมันก็สู้ไม่ได้นะมันก็สู้ไม่ได้นะมันก็ทำแบบ แบบคนคนที่อยู่บนดินไม่ได้นะ ถ้าถ้าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำอ่ะนะ หรืออาจจะเป็นพวกนางเงือกอย่างเงี้ยมัน มันก็ไม่เท่าคนนะ มันก็ไม่เท่าคน ถ้านางเงือกพวกเนี้ยมันมันมีนานแล้วนะมันมีมานานแล้วนะ มันก็เหมือนพวกอสุรกายที่ที่เคยเกิดขึ้น บนโลกนะที่เคยมีแบบเดินเพ่นพ่าน อยู่ในป่าอะไรประมาณนี้นะแต่พอยุคสมัยนี้มันเป็นยุคเทคโนโลยี เทคโนโลยีมันเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งลี้ลับพวกนี้มันค่อยๆหายไปค่อยๆหายไป เมื่อเทคโนโลยีของโลกล่มสลายหมดพวกนี้ก็จะกลับมาเหมือนเดิม พอกลับมากลับมาเรื่อยๆก็ จะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมานะ ก็ตามยุคตามสมัยนะตามยุคตามสมัย แล้วแต่ว่ามันมันจะเป็นยังไง <coughs> ฌานสี่เป็นยังใดเท้าเป็นจังใดเท้านี่เหรอ ฌานสี่ก็คือการถอดกายทิพย์นะ ถอดกายทิพย์ออกมาแล้วก็ จะจะจะไปเที่ยวก็ได้หรือว่าจะฝึก จะฝึกกำลังสติในฌานก็ได้นะ ก็มีมีมีทั้งสองแบบนะแล้วแต่ว่า แต่ละคนจะมีบุญวาสนาแบบไหนนะบางท่านก็ <coughs> บรรลุอรหันต์ในฌานสี่ก็มีนะ ก็มีเหมือนกันนะ ก็มีอยู่ท่านหนึ่งผมรู้จักนะ เข้าฌานสี่อยู่ก็ ก็เอ่อมีครูบาอาจารย์มาสอนนะแล้วก็กลับมาวูบบรรลุอรหันต์เลยนะก็มีเหมือนกันนะ กามมาอีกแล้วครับทำยังไงดี ก็จัดหนักนะ <laughs> จัดหนักเลยนะ อย่างที่ผมสอนอ่ะผมก็บอกนะผมก็บอกว่าถ้ามีอารมณ์การเกิดขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายอ่ะจัดหนักจัดเต็มเลยนะ <coughs> จะดูเปิดลำโพงดังๆหรือว่าใส่หูฟังก็ก็แล้วแต่นะ ก็เลือกนางเอกที่ท่านชอบ <laughs> ก็ใส่เลยนะ ก็ให้สังเกตนะสังเกตอารมณ์ตั้งแต่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเอ่อตอนตอนมันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเริ่มละคือพอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราจะแบบอืมต้องทำแล้วว่ะเงี้ยต้องทำแล้วว่ะเงี้ย คือแบบมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะ คือฆราวาสเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนให้ละกามนะให้ถือศีลห้านะการเสพกามไม่ไม่ได้เป็นบาปนะไม่ได้เป็นบาปนะ ก็ท่านก็ <coughs> จัดเลยนะจัดตอนตอนอารมณ์เกิดขึ้นแล้วก็ตอนที่ท่านกำลังทำอยู่กำลังทำภารกิจอยู่แล้วก็ตอนเสร็จภารกิจ ให้ท่านเจริญสติตลอดเวลานะดูอารมณ์มันไปเรื่อยๆนะอย่าไปรังเกียจมันนะก็คือมันมันเสร็จมันก็จบละ <coughs> อารมณ์ตัวนั้นมันก็หายไปละเราก็ไม่ทำอย่างอื่นได้ แต่ถ้าเราจะเอาแบบ บริสุทธิ์แบบเป็นพระอย่างเงี้ยแบบเหมือนพระอย่างเงี้ยเวลาเราอยู่เราอยู่ที่บ้านมันก็จะยากนะสิ่งเร้ามันเยอะแล้วมันไม่มีไม่มีผ้าเหลืองคลุมไม่มี อ่า <coughs> สถานที่ในวัดคุมอ่ะมันก็ มันก็จะยากมากเลยนะ ถ้าท่านจะเอาแบบพระท่านก็ก็ลองดูก็ได้นะ คือผมเคยงดได้สูงสุดสามเดือน สามเดือนเนี่ยไม่ไหวแล้ว <laughs> สามเดือนเนี่ยเต็มที่แล้วนะ <coughs> ตอนตอนเป็นฆราวาสนะตอนที่ฝึกอยู่ พอเรียนรู้ไปเรื่อยๆมันก็แบบไม่สนใจอ่ะเกิดเกิดก็ไปทำไปทำแล้วก็ไปทำอย่างอื่น ถ้าถ้าท่านไม่ทำนะไม่ทำภารกิจตัวนี้มันก็จะแบบมันก็จะค้างอยู่ในในจิตใจท่านตลอดเวลาเวลาท่านไปเดินห้างไปทำงานไปอะไรแบบ เห็นใครก็จะสวยไปหมดนะแบบโอ้เหมือนแบบ อาการที่ที่สัตว์มันติด <coughs> มันติดนะนะ <coughs> สัตว์มันติดสัตว์อะอารมณ์ประมาณนั้นเลยมันจะหงุดหงิดโอ้เห็นอะไรก็แบบ เป็นแบบเห็นคนแก่มาอย่างเงี้ยคนแก่แก่ๆแปดเก้าสิบยังเห็นสวยอะไรประมาณนี้นะก็คือแบบถ้าท่าน เก็บอารมณ์กามไว้นะคือแบบพอแค่เป็นผู้หญิงอะ <laughs> เห็นว่าสวยหมดอะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องลองดูนะลองดูลองเรียนรู้ดูครับอย่าไปรังเกียจมันนะ ผมก็ยังผ่านมาได้เลยนะผมก็ไม่ก็ผมรับประกันว่ามันผ่านได้ไงวิธีการ การเอ่อ การผ่านเรื่องกามอ่ะมันมันทำได้ <coughs> มันทำได้มันไม่ได้มีผลกับการปฏิบัตินะ <coughs> เนสซีมีจริงหรือเปล่าคะก็เมื่อกี้ตอบไปแล้วนะ <coughs> ที่นิพพานมีการนอนไหมครับ <coughs> นิพพานไม่มีอะไรเลยนะ ตามที่ครูบาอาจารย์เล่านะมันมัน <coughs> มันมีสติแค่ตัวเดียวนะถ้าเป็นความคิดผมมันมีสติแค่ตัวเดียวก็คือรู้ตัวรู้อยู่ตัวเดียวไม่มีอย่างอื่นแล้วนะไม่มีอย่างอื่นเลย มันก็เหมือนท่านบอกเหมือนเราหลับอะนะเหมือนเรากำลังนอนหลับอยู่แต่แบบ อ่าพอพอมีอะไรมากระทบหรือว่าไปเห็นอะไรมันก็แบบ มันก็จะต้องไปมันก็จะเห็นนะมันก็จะเห็นนะประมาณนั้นผมก็ไม่รู้สภาวะนี้เหมือนกันนะยังยังไม่เป็นไม่สำเร็จเป็นอรหันต์ <laughs> เลยไม่รู้นะ ก็ฟังจากที่ครูบาอาจารย์เล่าก็ประมาณนี้นะ ถ้าจีบ